2023 ใครๆก็ร้องได้ Brought to you by Siam Motor Group.
ผ่านไปแล้วนะคะกับรอบออดิชั่น 40 คนของกิจกรรม SMG Singing Contest 2023 เรียกได้ว่าผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่าน เตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยล่ะค่ะ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้น ตามมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศ 10 คนสุดท้ายคือ
อยู่ห่างกันแสนไกล
ร้องว่าเหนื่อย หรือ
มีเขา ไว้ในแสงเดือน
ด้วยกัน บ่จำ
Hope you find the right man who fix it for
I will cry, I will cry. อย่าแกล้งให้หวัง ได้บ่
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งนี้ชาว SMG สามารถติดตามและให้กำลังใจ ผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย พร้อมติดตามกติกาการแข่งขันรอบต่อไป ได้ทาง Line SMG Connect กันได้ค่ะ